หลังได้รับตำแหน่งสุดยอดนักล่าฝัน True Academy Fantasia Season หก สาวขี้เล่นของบ้าน เอ เอฟ ซานินิพาพรก็มีคิวไปออกรายการ Nine Entertain ช่วงทอล์กเมื่อบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นงานแรกที่เธอได้ออกมาพบปะสื่อมวลชนหลังได้รับตำแหน่ง ก็เลยทำให้เจ้าตัวเนี่ยอดตื่นเต้นไม่ได้ แถมครั้งนี้ไม่มีเพื่อนๆนักล่าฝันด้วยกันเหมือนก่อนมานั่งเข้ามาฟังมาพูดด้วยนะฮะ
นะคะ มีคนบอกมานะว่าตอนนี้โอ้โหเป็นแชมป์นอนมาแน่นอน รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็เป็นวันแรกที่ จบจากเมื่อคืนแล้วก็ต้องมาเลยอะไรเงี้ย ก็รู้สึกแบบ โอ้ ทั้งเรื่องแบบตอนนี้สมองมันยังมาไม่ครบด้วยนะ ก็แบบว่า ทุกอย่างอ่ะ มันกำลังแบบงงๆแบบว่า ไม่ใช่ว่าทำทำตัวไม่ถูกนะ แต่แบบมันกำลังโอ้ยมันเร็วมาก ถ้าถ้าไปพูดถึงตัวหนูหนูเหมือนเดิม แต่ถ้าแบบพูดถึงเรื่องงานอะไรเงี้ย มันก็ มันก็จะเยอะขึ้นแล้วมันก็จะต้องแบบว่า เอ่อต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะ เรื่องเวลาส่วนใหญ่
อืมได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี้เจอหน้าท่านเป็นครั้งแรกเป็นยังไงบ้างในออกจากบ้าน
อืม โอ้พูดกันไม่ออกค่ะ แบบว่าก็ เขาพูดได้แต่คำว่าเออ ดีใจมาก แล้วก็รักมาก แล้วก็ให้อดให้หนูอดทนกับทุกอย่างที่แบบ กำลังกำลังจะมาไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อได้ออกมาจากบ้าน เอ เอฟ แล้วนะคะ สิ่งที่สาวซานิตั้งใจทำนอกจากเรื่องการเป็นนักร้องที่ดีมีแฟนคลับเยอะๆแล้ว เธอก็ต้องเร่งพยายามลดน้ำหนักที่ขึ้นมามากถึง หก กิโล จนเกือบจะใกล้ หกสิบ เข้าไปทุกทีแล้ว ส่วนที่เก็บรางวัลตุ๊กตาสุดยอดนักล่าฝันนะคะ เจ้าตัวก็คิดว่าน่าจะให้บรรดาแฟนคลับได้มีโอกาสได้ร่วมสัมผัสค่ะ เพราะถือว่ามาจากแรงโหวตของทุกคน
เวียนเวียนบ้านดีไหมเวียนบ้านมันมีหลายคนที่ทำให้หนูได้ตุ๊กตานี้นะอาจจะเวียนเวียนบ้านไปก่อน อาจจะมากลับมาอยู่กับหนูตอนช่วงประมาณหนูเจ็ดสิบอะ หรือเปล่าเวียนไปอะไรเงี้ยอยากที่จริงอยากให้ทุกคนได้จับอะค่ะอยากให้ทุกคนได้จับมากๆเพราะแบบ หนูจับเองหนูยังรู้สึกรู้สึกดีเลยอะแล้วถ้า คนอื่นนะคะหมายถึงแฟนคลับหรือทุกคนที่เขาเชียร์หนูเนี้ยซึ่งเขาเป็นคนกดโหวตอะเขาคงต้องแบบเอ้ยนี่นี่มันรางวัลเขาด้วยนะแบบว่าเอ้ยเขาแบบสุดยอดมากอะไรเงี้ยขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ่อมีแรงโหวตให้หนูแบบทุกอย่างคือหนูเห็นความพยายามของทุกคนไม่ว่าจะเป็นเสียงกรี๊ดไม่ว่าจะเป็นแบบ เหงื่อไม่ว่าจะเป็นแบบโอ้การทำ option ทำแบบพ็อปมาแบบมาเชียร์เราแต่ละ week ซึ่งเราก็จะได้โจทย์ที่มันต่างกันนะคะ แล้วก็เห็นการทุ่มเทแบบว่ายกมือพยายามโยกให้เราเห็นแม้ว่าเขาจะอยู่ไกลสุดอะไรเงี้ย มันเป็นความพยายามที่หนูรับรู้ได้
ก็ถือว่าวันนี้เธอสามารถล่าฝันได้สำเร็จ ส่วนในอนาคตซานิจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นศิลปินมืออาชีพได้อย่างเต็มตัวหรือไม่ต้องคอยช่วยกันส่งแรงใจให้สาวคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ห้าคนแล้วก็พี่กรณ์ตัวเองสูงก็เท่านั้นเอง